เมื่อตอนที่หลวงพ่อพระครูปัญญาโสภิต ท่านได้เริ่มออกธุดงค์เป็นครั้งแรก ตอนนั้นท่านบวชได้4 พรรษา ผู้เป็นหัวหน้านำธุดงค์ชื่อพระอาจารย์สัง ต่อมาได้เป็นพระอุดมสมาจารย์เจ้าอาวาสวัดน้ำเต้า ตอนนั้นก็มีสหธรรมิกร่วมเดินธุดงค์อีก4 รูปรวมทั้งหมดก็เป็น6 รูป เริ่มออกจาริกธุดงค์ในเดือน4ซึ่งอยู่ในฤดูเก็บเกี่ยว มุ่งหน้าขึ้นไปทางเหนือร้อนแรมไปเรื่อยๆปักกลดเป็นระยะ จนกระทั่งล่วงไปได้20 วันก็ไปถึงวัดถ้ำตะโกอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นวัดที่ตั้งสำนักปฏิบัติวิปัสสนามีชื่อเสียงในสมัยนั้น ก็เลยพากันพักปฏิบัติอยู่3 วันแล้วก็ออกเดินธุดงค์ต่อไปมุ่งหน้าไปทางเขาวงพระจันทร์อำเภอบ้านหมี่ สมัยนั้นหลวงพ่อเภากำลังดำเนินการสร้างเขาวงพระจันทร์ รอบๆบริเวณวัดมีแต่ป่าเขารกชัดสัตว์ร้ายนานาชนิดชุกชุม ไม่กลัวมนุษย์เลยโดยเฉพาะทางด้านทิศตะวันตกนั้นเป็นป่าทึบมาก ต้นไม้ใหญ่ขึ้นกันหนาแน่น เมื่อเดินธุดงค์ไปถึงเขาวงพระจันทร์ พระอาจารย์สังซึ่งเป็นหัวหน้าคณะก็ชวนหลวงพ่อพระครูปัญญาโสภิต ไปนั่งบำเพ็ญกรรมฐานในป่าทางทิศตะวันตกนี้ บริเวณที่ใช้นั่งกรรมฐานอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ โคนต้นของมันขนาด2 คนโอบไม่รอบแผ่กิ่งก้านสาขา มีใบหนาทึบปกคลุมบริเวณข้างล่างเป็นวงกว้าง อาจารย์สังท่านเลือกนั่งที่โคนต้นไม้ทางทิศตะวันออก ส่วนหลวงพ่อพระครูนั่งทางทิศตะวันตกใกล้ๆกับกองฟืนของชาวบ้าน ที่มาตัดไว้เมื่อตอนกลางวันเป็นกองกอง ก่อนนั่งสมาธิภาวนาก็ทำวัดสวดมนต์ก่อนเป็นปกติ ความสงัดวิเวกของป่าเขาทำให้ท่านพระครูมีอารมณ์กรรมฐานดีมากเป็นพิเศษ จิตสงบรวมเป็นสมาธิ แน่วแน่ตั้งแต่หัวค่ำจนถึงตีหนึ่งเสร็จ จิตมีกำลังแรงมาก ถึงแม้น้ำค้างจะลงจัดอากาศหนาวเย็นมากแล้วก็มีเสียงสัตว์ร้ายร้องคำรามอยู่ในป่าใกล้ๆตลอดเวลา จิตใจก็ไม่รู้สึกหวั่นไหวเลยเพราะจิตรวมตัวเป็นสมาธิมีกำลังแรงกล้าขึ้นมา ดังนั้นผู้ที่มีนิสัยขลาดกลัวกลัวไอ้โน่นกลัวไอ้นี่อยู่เสมอ ถ้าได้ฝึกฝนสมาธิจนใช้การได้แล้วจะทำให้ความกลัวนั้นหายไปอย่างสิ้นเชิง หลวงพ่อพระครูท่านว่า หลังจากออกสมาธิในตอนตีหนึ่งคืนนั้นท่านพระครูก็จำวัด โดยใช้ไม้ขอนต่างหมอนหนุนศีรษะหลับไปได้พักใหญ่ ก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะว่ามีเสียงคนมาร้องเรียกเอะอะ ท่านพระครูก็ลืมตาขึ้นก็เห็นพระอาจารย์สังถือตะเกียงสว่างโร่แกว่งไปแกว่งมา อยู่ห่างประมาณวาเศษ อีกมือหนึ่งก็ป้องปากตะโกนร้องเรียกท่านรวยท่านรวยท่านรวย เรียกชื่อเดิมของท่านพระครูเอะอะหลายครั้ง ท่าทางหน้าตาอาจารย์สังนี่แสดงอาการตื่นตระหนกตกใจมาก ท่านพระครูก็ลืมตาตื่นไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้น เกิดหวั่นไหวคิดไปว่าสงสัยอาจารย์สังจะนั่งสมาธิแล้วก็เกิดเสียสติจิตวิปลาสไป ถึงได้ตื่นขึ้นมากลางดึกแสดงกิริยาน่ากลัวอย่างนี้ ทั้งนี้อาจจะเกิดจากสภาพแวดล้อมน่ากลัวหรือว่าเกิดพลั้งพลาดในการปฏิบัติกรรมฐานก็เป็นได้ เมื่อคิดอย่างนั้นท่านพระครูก็เกิดความรู้สึกสงสารท่านอาจารย์สังอย่างสุดซึ้ง ขยับลุกจากที่นอนใต้ร่มไม้จะเข้าไปปลอบโยน ฉับพลันทันใดก็พบว่าต้นไม้เล็กๆที่ขึ้นหนาทึบอยู่รอบบริเวณนั้น เกิดอาการวิปริตเอ็นลู่ลงมาทับร่างของหลวงพ่อพระครูอย่างแรงแทบจะล้มหงายหลัง เพราะว่ามีวัตถุสิ่งหนึ่งซึ่งมีน้ำหนักมากหล่นลงมาจากต้นไม้ทับเอา หลวงพ่อพระครูมองดูแวบเดียวเห็นไม่ชัดว่าเป็นอะไร แต่สัญชาตญาณบอกว่าอันตรายแน่ๆให้รีบกลิ้งตัวหลบโดยเร็ว พอพลิกตัวออกมาจากที่นอนก็ได้ยินเสียงกิ่งไม้หักดังลั่น แล้วก็ได้เห็นถนัดชัดเจนว่า ร่างยาวมหึมาของงูเหลือมยักษ์ทิ้งตัวลงมาบนที่นอนพอดีเพื่อจะรัดร่างของท่าน ทำเอาท่านถึงกับตะลึงพรึงเพริดจากแสงตะเกียงสลัวสลัวของพระอาจารย์สัง ที่แกว่งไปแกว่งมาก็แลเห็นตัวงูเหลือมโตพอกับต้นหมากขนาดใหญ่ ความยาวของลำตัวมันนิคเนไม่ถูก เพราะกว่าครึ่งของตัวมันยังซ่อนอยู่ในป่าทึบ ท้องสีขาวหลังเป็นสีน้ำตาลเข้มตางี้ลุกแดงแวววับสะท้อนแสงตะเกียงแล้วแลบลิ้นแป๊บปรับแป๊บปรับตลอดเวลา สัญชาตญาณป้องกันตัวทำให้หลวงพ่อพระครูขาดสติ วิ่งปราดไปที่กองฟืน คว้าได้ไม้ท่อนเขื่องขนาดข้อมือยาวประมาณสัก1 เมตร น้ำหนักเหมาะมือเพราะว่าเป็นไม้ดิบเสร็จแล้วก็รีบกระโจนเข้าหางูยักษ์ เงื้อไม้ขึ้นสูงหมายจะตีกระหน่ำลงไปบนหลังงู ตอนนี้ลืมความเป็นพระไปชั่วขณะแต่ยังไม่ทันได้ฟาดลงไป ก็ถูกพระอาจารย์สังกระโดดเข้าคว้าจับท่อนฟืนไว้ได้ทันท่วงที หยุดก่อนนะหยุดหยุดจะมานั่งปฏิบัติธรรมหรือจะมาฆ่างูกันฮะ หลวงพ่อพระครูได้สติก็เกิดความละอายใจรีบโยนท่อนไม้ทิ้งไป ความเข้าใจในตอนแรกว่าพระอาจารย์สังเสียสติวิปลาสไม่ใช่ซะแล้ว ความจริงพระอาจารย์สังล่วงรู้ได้ถึงพยันตรายอันจะเกิดจากงูเหลือมยักษ์ ก็เลยตื่นขึ้นแล้วถือตะเกียงมาปลุกให้รู้ตัวเท่านั้นเอง ท่านพระครูเองน่ะสิกลับลืมสติเกือบจะทำปาณาติบาตฆ่างูซะแล้วดีแต่พระอาจารย์สังห้ามไว้ทัน งูยักษ์แลบลิ้นแปลบปรับคุมเชิงอยู่ครู่หนึ่งก็ค่อยๆเลื้อยหนีเข้าป่าไปในความมืดอันน่าสะพรึงกลัว สมัยที่หลวงพ่อปานวัดบางนมโคไปสร้างวัดและสร้างโรงทานที่เขาวงพระจันทร์ ท่านพระครูปัญญาโสภิตได้เดินธุดงค์ไปนมัสการหลวงพ่อปาน ไปด้วยกันทั้งหมด9รูปมีพระอาจารย์ใหญ่วัดบ้านแพนเป็นหัวหน้าคณะ ไปพักบำเพ็ญวิเวกอยู่กับหลวงพ่อปานประมาณ15วัน หลวงพ่อปานได้อบรมเรื่องธุดงควัตร13ข้อให้ฟังอย่างวิจิตรพิสดารเพราะว่าหลวงพ่อปานท่านเป็น พระอาจารย์สอนสมถวิปัสสนาที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในสมัยนั้น มีประสบการณ์ในเรื่องเดินธุดงค์มามากแล้วก็แตกฉานพระธรรม คืนหนึ่งหลังจากอบรมธรรมะปฏิบัติแล้วหลวงพ่อปานก็สั่งให้ท่านพระครูปัญญาโสภิต แล้วก็สหธรรมิกรวมทั้งหมด9รูปให้ไปเอายาเขียวและยาเหลืองมาจากบ่อยา2บ่อ ซึ่งหลวงพ่อปานบอกว่าอยู่ในป่าทางทิศเหนือ เป็นบ่อยาธรรมชาติที่มีความศักดิ์สิทธิ์ใช้รักษาโรคได้สารพัดอย่าง จะตักตวงไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักแห้ง ชาวบ้านเรียกว่าบ่อยาเขียวยาเหลืองเพราะว่าน้ำในบ่อมีสีเขียวแล้วก็สีเหลือง ขณะนั้นเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้ว ป่าเขาวงพระจันทร์มืดมิด เสียงสัตว์ป่านานาชนิดส่งเสียงร้องรอบทิศมองไปทางไหนมีแต่ความดำมืด มองอะไรไม่เห็นนอกจากความมืดอย่างเดียว พระธุดงค์ทั้ง9รูปแม้จะมีความเคารพในหลวงพ่อปานมากที่สุดแต่ก็ไม่มีใครเต็มใจจะบุกป่าไปในเวลานั้นเพราะว่าถึงไปก็คงต้องหลงทางอยู่ในป่าหาทางกลับไม่ได้ หลวงพ่อปานเห็นพระธุดงค์ทั้ง9รูปพากันอึกอักนิ่งงันไป ก็เดาใจออกว่ามีความรู้สึกยังไง ท่านก็เลยเรียกผู้ชายคนหนึ่งมาพบ ผู้ชายคนนี้ชื่อนายสอน เพื่อให้เป็นคนนำทางไปในป่า นายสอนเป็นคนหนุ่มวัย20ร่างทะมัดทะแมงแข็งแรงแต่ตาบอดสนิททั้งสองข้างมาตั้งแต่กำเนิด นายสอนมีความเคารพนบนอบต่อพระภิกษุสงฆ์อย่างสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเคารพบูชาในหลวงพ่อปานมาก ฝ่ายพระกรรมฐานทั้ง9รูปพอรู้ว่าหลวงพ่อปานจะให้คนตาบอดนำทางในป่าเวลากลางคืน ก็พากันประหลาดใจเป็นล้นพ้น ขนาดคนตาดีแท้ๆยังมองไม่เห็นอะไรในกลางคืนมืดมิดขนาดนี้ แล้วคนตาบอดอย่างนายสอนนี่จะพาบุกป่าฝ่าดงไปยังจุดหมายได้ยังไง เพราะว่าในป่าทึบมันชุกชุมด้วยสัตว์ร้ายย่อมไม่มีทางจะสังเกตได้ง่ายเหมือนกันในบ้านในเมือง คนตาบอดจะคลำทางไปได้ก็เฉพาะเส้นทางที่ตัวชำนาญแต่ว่าในป่าทึบที่มันหาเส้นทางได้ยาก หลวงพ่อปานท่านล่วงรู้ความคิดของพระทุกองค์ท่านก็หัวเราะ แล้วก็อธิบายว่า ความมืดมิดเช่นคืนนี้กับคนตาบอดเนี่ยมีค่าเท่ากัน ถึงแม้จะเป็นเวลากลางวันสว่างไสวคนตาบอดก็มืดมิดมองไม่เห็นอะไร ดังนั้นกลางวันและกลางคืนก็เลยมีค่าเท่ากันสำหรับคนตาบอด นายสอนผู้นี้ตาบอดสามารถไปไหนมาไหนได้สบายมากทั้งกลางวันกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นป่าชัดรกทึบขนาดไหนนายสอนไปได้หมดไม่มีการหลงทางขอให้ไว้ใจได้ เมื่อได้รับคำรับรองจากหลวงพ่อปานอย่างนั้นพระธุดงค์ทั้ง9รูปก็ค่อยคลายใจ เดินทางตามหลังนายสอนตาบอดเข้าไปในป่า นายสอนนั้นเอาผ้าขม้าคาดเอวทะมัดทะแมงบนบ่าสะพายผ้าขม้าด้านหนึ่งห่อด้วยก้อนหินเล็กๆขนาดหัวแม่มือไว้หนักอึ้ง ในเขตที่มีแสงตะเกียงส่องไปถึงนายสอนตาบอดจะเอาก้อนหินจากห่อผ้าขม้าออกมาขว้างเป็นระยะระยะทั้งสองข้างทาง เพื่อกำหนดเส้นทางจากเสียงก้อนหินตก แต่พอพ้นระยะแสงตะเกียงเข้าเขตป่ารกชัดมืดทึบ นายสอนไม่ต้องอาศัยก้อนหินกว้างก็สามารถเดินบุกป่าลัดเลาะไปได้อย่างคล่องแคล่วเหมือนกับคนตาดีเดินบนถนนในเมือง นับเป็นเรื่องน่าแปลกประหลาด ป่าทึบทั้งป่าตกอยู่ในความมืดมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น ทางไปบ่อยาที่นายสอนนำทางไปนั้นไม่มีลักษณะเป็นทางเลย เต็มไปด้วยก้อนหินใหญ่น้อยตาปุ่มตาปำมีต้นไม้รกทึบ บางทีก็ต้องปีนป่ายก้อนหินคลำมันขึ้นไปในความมืดมองไม่เห็นแม้แต่ตัวเอง อาศัยคลำทางตามเสียงคนข้างหน้าไปอย่างมางุมมางาหรา ซึ่งตรงกันข้ามกับนายสอนตาบอดกลับเดินนำทางไปข้างหน้าอย่างสบายแล้วก็เดินเร็วมาก จนพระธุดงค์ที่เดินตามหลังต้องร้องบอกให้นายสอนรออยู่เรื่อยๆนายสอนถึงได้ลดความเร็วลงหยุดรอพระบ้าง หลวงพ่อพระครูปัญญาโสภิตพยายามเดินตามติดนายสอนจนทันกัน แล้วก็ชวนพูดคุยถามว่านายสอน ทำไมถึงได้เดินรวดเร็วอย่างนี้โดยไม่สะดุดหรือว่าชนต้นไม้ในป่าเลยขนาดคนตาดีก็ยังเดินไม่ทัน นายสอนก็ตอบอย่างนอบน้อมว่าเขาได้หนังสือเดินทางจากหลวงปู่แล้วก็หลวงย่าแห่งภูเขาลูกนี้ ท่านพระครูปัญญาโสภิตถามว่าถ้าขอดูหนังสือเดินทางจะได้ไหมนายสอนตอบว่าให้ดูไม่ได้ แต่ถ้าหลวงพ่ออยากจะได้หนังสือเดินทางบ้าง ก็ให้ไปบำเพ็ญเพียรที่ภูเขาลูกนั้น เมื่อถึงเวลาอันสมควรก็จะได้หนังสือเดินทางเองท่านพระครูก็ถามว่า แล้วเวลานี้หลวงปู่หลวงย่านะอยู่ไหนอ่ะ อยู่ที่เขาลูกนี้ละครับ ที่นี่เหรอที่นี่ละครับ ถ้าอย่างนั้นพาไปหน่อยได้ไหม ได้ครับ แต่ผมว่าพระคุณเจ้าทั้ง9องค์นี่ไปหาหลวงปู่อย่างเดียวดีกว่าเพราะว่าหลวงย่าน่ะเป็นผู้หญิง คณะพระธุดงค์ตกลงให้นายสอนพาไปหาหลวงปู่ของเขา นายสอนก็พาเดินปีนป่ายก้อนหินฝ่าความมืดมิดเพียงครู่เดียวก็มาถึงสถานที่ของหลวงปู่ แต่ไม่มีใครกำหนดทิศทางได้ถูกเห็นมีกุฏิเล็กๆเท่าที่เห็นอยู่3หลัง มีที่นั่งพักผ่อนแล้วก็ศาลามุงจาก มีอ่างสำหรับอาบน้ำพร้อมทั้งผ้าอาบน้ำสำหรับพระภิกษุผลัดสงน้ำพาดรออยู่แล้ว แต่ไม่มีใครเห็นหลวงปู่ พระทุกรูปพากันสงน้ำเสร็จแล้วก็ร่วมกันสวดมนต์ที่บริเวณลาน พอสวดเสร็จนายสอนก็เอาเทียนมาแจกคนละเล่มจุดไฟให้ไปหาที่นั่งกรรมฐานพระทุกองค์ก็แยกย้ายกันไป ท่านพระครูปัญญาโสภิตท่านก็หลบไปนั่งที่มุมหนึ่งกำหนดอานาปานสติ ตั้งจิตอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกขณะกำหนดลมหายใจก็มีเสียงลึกลับมากระซิบที่หูเสมอว่า ให้ตั้งจิตให้มั่นอย่าฟุ้งซ่าน สอนให้กำหนดอย่างนั้นอย่างนี้เช่นเดียวกับอาจารย์สอนกรรมฐานเคยสอนเคยควบคุม เป็นเสียงของชายผู้สูงอายุกำหนดไม่ได้ว่าเสียงมาจากด้านไหน รู้สึกแต่ว่าเป็นเสียงที่มีอำนาจแผ่ไปด้วยเมตตากระซิบเบาๆแต่ว่าได้ยินถนัดชัดเจนเมื่อออกจากสมาธิแล้วคณะพระธุดงค์ทั้ง9รูปก็ได้มารวมกันอีกครั้ง สนทนากันถึงผลการปฏิบัติเมื่อสักครู่นี้ทุกรูปต่างก็ยืนยันว่าได้ยินเสียงลึกลับมาคอยควบคุมการทำงานของตัวเหมือนกัน นายสอนบอกว่านั่นแหละคือเสียงของหลวงปู่ แสดงว่าพระคุณเจ้าทุกองค์ที่มาในที่นี้มีบารมีธรรมหลวงปู่ถึงได้มาคอยช่วยเหลือแนะนำแนวทางปฏิบัติให้พระที่ได้ฟังทุกองค์ก็เกิดปิติขนลุก ยกมือขึ้นพนม ขอบคุณในความกรุณาของหลวงปู่แห่งเขาวงพระจันทร์ จากนั้นก็ได้ชวนนายสอนสนทนาถึงชีวิตความเป็นมานายสอนก็ถอนใจเศร้าๆก่อนที่จะลำดับเรื่องราวในอดีตให้ฟังว่า ผมเป็นคนอาภัพครับเกิดมาตาบอดทั้งสองข้าง พ่อแม่ผมเป็นคนจีนมีอาชีพค้าขายอยู่ที่ตลาดบางทรายป่าจังหวัดนครปฐม ท่านมีเรืออยู่ลำหนึ่ง ตอนเช้าท่านก็ลงเรือเอาของไปขายชาวบ้านริมคลอง ผมอยู่บ้านก็ดูแลเก็บกวาดหุงหาอาหารไว้ให้พ่อแม่ทั้งๆที่ผมตาบอดมาตั้งแต่กำเนิด แต่ผมก็ทำงานได้โดยฝึกหัดมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ผมรู้ที่เก็บของภายในบ้านได้ดีเท่าๆกับคนตาดี ก็เลยหยิบอะไรไม่มีพลาด แต่ถ้าออกนอกบ้านก็ลำบากเหมือนกัน พ่อแม่ผมทานข้าวเช้าแล้วก็ไปขายของทั้งวันตอนเย็นถึงได้กลับบ้าน ผมก็หุงข้าวไว้ให้ท่านเมื่อท่านกลับมาถึงก็ค่อยลงมือทานพร้อมกันอย่างนี้เรื่อยมา จนกระทั่งผมอายุได้20 ปี วันหนึ่งตอนบ่ายผู้ใหญ่บ้านซึ่งมีนิสัยอันธพาลเดินมาที่บ้านผม มาถึงก็ตะโกนด่าว่าผมโดยที่ผมไม่ได้ตอบโต้อะไรเลย ทีแรกผมก็ตกใจเหมือนกัน แต่ฟังไปถึงได้รู้ว่าผู้ใหญ่บ้านกำลังเมาคงจะเพิ่งกลับมาจากบ้านงานกินเลี้ยง ผู้ใหญ่บ้านพอเห็นผมไม่โต้ตอบก็เลยตะโกนเข้ามาในบ้านบอกไอ้สอนตาบอด มึงมาตีกับกูมึงแน่จริงมึงมาตีกับกู ผมก็ตอบไปว่าผมกลัวครับผมตาบอดผมตีกับใครไม่เป็นหรอก ผู้ใหญ่บ้านได้ฟังอย่างนั้นก็ปราดเข้ามาเตะผมเต็มแรงจนผมกลิ้งไป พอดีตอนนั้นผมกำลังตำน้ำพริกอยู่ครกน้ำพริกกระเด็นไปทางหนึ่ง แต่สากมันยังอยู่ในมือ ผมรีบคว้าขาผู้ใหญ่บ้านกระชากลงมาแล้วกอดคอเอาไว้ได้ แล้วใช้สากตีหัวผู้ใหญ่บ้าน ตีหลายทีจนผู้ใหญ่บ้านสลบไป คนต้องมาช่วยกันหามไปรักษา พวกลูกเมียของผู้ใหญ่ก็มาที่บ้านผมแล้วบอกว่าผมทำร้ายผู้ใหญ่มีโทษหนักมากต้องถูกประหารชีวิต ผมกลัวมากแล้วก็กลัวพ่อแม่ตีด้วย ก็เลยคิดหนีไปตายดาบหน้า เสร็จแล้วก็รีบหนีออกจากบ้านคลำหนทางไปเรื่อยๆใจคิดแต่จะหนีไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ก่อนที่ใครจะตามมาจับทัน ผมเดินทางไปได้สักกิโลเมตรเศษ คลำทางงุ่มง่ามงุ่มง่ามไปตามประสาคนตาบอด เวลานั้นก็เกิดอัศจรรย์ผมเห็นแสงสว่างพุ่งแปรบมาตรงหน้า ทั้งๆที่ผมน่ะตาบอดไม่เคยได้เห็นแสงสว่างมาก่อนเลยตั้งแต่เกิดมา ดวงแสงสว่างที่เห็นนี่เป็นประกายโชติช่วงแต่ว่าเย็นสบาย ที่ท่ามกลางดวงแสงสว่างปรากฏเป็นภูเขาลอยอยู่ ผมแลเห็นหลวงปู่หลวงย่าด้วยก็เลยคิดว่านั่นควรจะเป็นจุดหมายปลายทางของผมแน่ๆผมก็เลยเดินตรงหน้าไปเรื่อยๆโดยอาศัยดวงแสงสว่างเป็นเครื่องนำทาง ส่วนมากผมเดินตอนกลางคืนเพราะว่าตอนกลางวันผมไม่เห็นแสงเนี้ย เวลาหิวข้าวก็ขอเขากินข้างทางตามหมู่บ้าน เดินอยู่ประมาณสัก2 เดือนเห็นจะได้ ถึงได้มาถึงที่นี่ คนเขาบอกว่าที่นี่คือภูเขาที่ผมเห็นในแสงสว่างนั้นน่ะ ผมก็เลยขออาศัยอยู่กับหลวงปู่และหลวงย่า ต่อมาหลวงพ่อปานวัดบางนมโคท่านมาสร้างโรงทานท่านก็กรุณาให้ผมอยู่ด้วย ผมก็ช่วยทำงานตามกำลัง เวลาผู้คนมาที่นี่ผมเที่ยวหามะละกอแล้วก็ผักผลไม้ต่างๆตามภูเขามาให้ ผมมีความรู้สึกเหมือนกับว่าที่นี่เป็นบ้านของผมเองแล้วก็อยู่เรื่อยมา คณะพระธุดงค์ก็ฟังเรื่องราวจากปากคำนายสอนแล้วก็เกิดความเศร้าสลดในชะตาชีวิตของเขา แต่ก็รู้สึกบูชาคุณธรรมของนายสอนที่เป็นคนดีมีความกตัญญูไม่เกียจคร้านแล้วก็มีความซื่อสัตย์ แม้จะตาบอดก็ทำงานเลี้ยงชีพไม่ยอมขอทานกิน หลังจากพากันนั่งพักผ่อนพอสมควรแล้วนายสอนก็พาออกเดินทางไปยังบ่อยาเขียวยาเหลืองบนภูเขา การเดินทางเต็มไปด้วยความยากลำบากกว่าจะกลับมาถึงโรงทานของหลวงพ่อปานก็เกือบรุ่งสาง พอตอนเช้าวันนั้นพ่อของนายสอนที่นครปฐมก็ออกติดตามมาหาถึงเขาวงพระจันทร์ เมื่อพบนายสอนแล้วแกก็อ้อนวอนขอให้นายสอนกลับบ้าน รับรองว่าจะไม่มีเรื่องมีราวอะไรอีกเข้าใจว่าผู้ใหญ่บ้านคงจะไม่เอาความ แต่ว่านายสอนไม่ยอมกลับยืนกรานจะอยู่ปฏิบัติธรรมอยู่เขาวงพระจันทร์ต่อไปจนตลอดชีวิต ก็ทำให้พ่อโกรธมาก ทั้งขู่เข็นและทุบตีนายสอนเป็นการใหญ่บังคับให้กลับบ้าน แม้จะให้เงินให้ทองหรือจะทุบตีสักแค่ไหนนายสอนก็ไม่ยอมกลับ บอกว่าจะอยู่กับหลวงปู่หลวงย่าตลอดไปชั่วชีวิตนี้ ฝ่ายอาจารย์มีผู้ช่วยหลวงพ่อปานเห็นนายสอนถูกทารุณทุบตีมากสงสาร ก็ขอร้องให้หยุดบังคับขู่เข็นทุบตีเสียให้ปล่อยนายสอนอยู่ปฏิบัติธรรมเอาบุญเอากุศลต่อไปเถอะ นับว่าเป็นบุญวาสนาของนายสอนแล้วที่ได้มาพบพระพุทธศาสนา การปฏิบัติธรรมของนายสอนยังจะได้แผ่อานิสงส์ไปยังพ่อแม่ให้ได้บุญกุศล เพื่อจะยังประโยชน์ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า พ่อของนายสอนถึงได้ใจอ่อนยอมกลับไปนครปฐม ปล่อยให้ลูกชายอยู่ปฏิบัติธรรมที่เขาวงพระจันทร์ตามความปรารถนา บางวันนายสอนก็ขึ้นไปนอนบนยอดเขาปฏิบัติกรรมฐาน บางวันก็นอนที่ศาลาข้างล่าง ผู้ที่รู้จักนายสอนดีคนหนึ่งซึ่งยังมีชีวิตอยู่ในขณะนี้ก็คือ พระอาจารย์ชัยเจ้าอาวาสวัดไผ่สามตำลึงจังหวัดนครปฐม ตามธรรมดาพระธุดงค์มักจะได้พบเห็นสิ่งแปลกๆซึ่งพระธรรมดาธรรมดาไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พบเห็น ในสมัยเป็นพระธุดงค์หนุ่มฉกรรจ์กำลังวังชาเข้มแข็งสมบูรณ์ หลวงพ่อพระครูปัญญาโสภิตท่านได้ออกเดินธุดงค์อยู่เสมอเพื่อเป็นอุบายขัดเกลากิเลส เพื่อข่มบังคับทรมานใจตัวเองที่เต็มไปด้วยพยศให้กลายเป็นดวงจิตดวงใจที่อ่อนโยน ควรแก่การประกอบคุณงามความดีด้วยประการทั้งปวงเพื่อเพิ่มพูนบารมีธรรมให้แก่กล้ายิ่งขึ้นไปอีกครับ